ครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับทุกหมู่ทุกวัน เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับผมบ่ว่าจะเป็นอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกและ เอฟ ซี สปปลาวสำบายดีครับผม มาตกปลาใต้สะพานเหมือนเดิมครับผม หมายเด็ดครับผม สุดยอดเลยมันปลามันอยู่น้ำฟังครับผม ผมบ่าวนินิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมมา อากาศดีอากาศดี มาดูว่าปลาจะดีไหม อากาศดีอากาศดี โดนแล้วโดนแล้ว เกาหลีโดนแล้วโอ้ย ตัวตัวใหญ่ ดังกิลิงกิลิงวิ่งไก่มัน ดูนะเกาหลีถ้าได้แล้วเกาหลีทำไง เดี๋ยวซูมอีกหน่อยพี่น้อง นี่คือเกาหลีนะ เกาหลีเขาตกปลานะ รู้ว่าคนเกาหลีเขาตกปลาแล้วเขาทำไง ใส่กระชังไหมโอ้พวกนี้นี่เก็บว่ะ ได้แล้วหนึ่งแต้มครับผม เรายังไม่ได้แต้มเลย ทีมงานคุณภาพมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง มาถึงหมายประมาณหกโมงครึ่ง เอาผลงานมาโชว์แน่แต่ละคน ยังเงียบหลาย อืมมันนี่มีสีนายพานได้อัศวินมาดขาวมาอีก มาเสริมทัพ เสียเปียกไปใส่วุจานเปียกก็เอาเงี้ยของมาตีโชพีโซน่องเนี่ย สองแต้มสวยๆนี่เปียง เอารอลุ้นผลงานครับ เอาพี่น้องเขาใหญ่มองละ มันล้อมือหมายนี่มันก็ได้ โอ้เรือละมือแต่ละเว้นพี่น้องเออหาขี่รถหาตาหมาย หาตาหมายตกปลาพูดถึงมาหมายตกปลามันหลาย คือมันเรียกเอาปลานะ หึ อันนั้นในห่างแล้วเดี๋ยว ฟ้าพี่น้อง มาเบิ่งมา มันสิมีปลาอย่างอยู่หนอง น้ำตกตามตัน เอา มันย้อนเบิ่งกัน ก็มี ปลาช่อนลายเกาหลีครับผม ไป มันต้องเบิ่งหลายๆจุดหลายๆมุมดิ
มีปลาแวดแล่นดี
ฮะ มีฐานปากกาป่ะใช่ไหมไปไปย้อนเบิ่ง เป็นไงคือได้ ห่างเร็วเสีย
ก็ได้เวลา
โอ้ปลาเบ็ดหน่อยคือหลายเสีย อุ้ย คืออยู่ดีสิ เดี๋ยว จะมาเห็นปากกาดิ น่าจะ คืออยู่ดิ เพราะว่า อู้ตรงนี้ก็ลึกต้นนี่ไหม ฝั่งนี้ คืออยู่ อยู่อยู่พี่น้องเดี๋ยวเตรียมเบ็ดจะข้าวก่อนเด้อ นี่ เป็นน้ำไหลมั้ง ปลาหน่าสิมาซอยอยู่ซื่อนี่ก็ได้เด้ แต่มันบ้านเขาปลามาซอยซื่อนี่ แหเท่านั้นแหล้วเนาะ หมายจังซี่มันต้องแหเด้ อีหลี เราก็จะเตรียมเบ็ดก่อนมาลุ้นแต้มกัน มาหมานครับผมทีมงาน ง่ายมองอยู่ก่อนเด้อ ง่ายสามสี่มองแล้วมือ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร วันพระไงบ่หึ เดี๋ยว ไว้ง่าย ง่ายหมายอีกจักเทียหนึ่ง วันนี้ตามหาล่า ปลาใหญ่ครับผม เอาไปหอดหมายที่มันเด็ดๆเดี๋ยวมานี่จะตั้งกล้อง ตกปลากับทีมงานให้เบิ่งครับผม ขออนุญาตเดินหาหมาย และขี่รถหาสำรวจหมายครับผม อ๋อว่าหมายแล้ว โอ้ ปลาปลาบอลขึ้นเต็มเลย พอหมายแล้วทีมงานพอหมายแล้ว โอ้ยมันตีเงียบความไรปลากันซื่อๆแต่ว่า <laughs> เอา ย้อนมึงกันหน่อยสิ ย้อนดูก่อนครับผมว่าผลงานมีปะ นั่นก็ตีเงียบความถา
ผมหันว่า โตงามๆอยู่ ดีเดเส ดีเดเปียกนี่
มันอยู่หมองมองหันมองนี่มันเลิกดินี่อู้ หางไงเติบอยู่ดิ อู้น่ะ อู้ใหญ่อยู่นี่ มันก็วนอยู่แถวนี้ได้ล่ะ
น้ำร่มอยู่ กินขนมเนี่ย
อู้น่ะ
โตงามอยู่
อู้เหี่ยมันอยู่ในป่าเหี่ย
แล้วเราเงียบคิดเลย บ่เอาเลยติเส
มันไม่ไปไกลเลยมันก็ลอยไปลอยมาอยู่นี่ดิ จริง ลองย้อนเงียเบิ่งจักบาทก่อน นั่นมันก็ลอยไม้แล้วดิ
เอามาอยู่บอกกินเนี่ยเลย
ปืดยังดำๆคือลือคือลือเลียนไปหรือวะ ตรงนี้
เลี้ยงล่ะ
ปานไหนบ่
คุณน่ะ
เป็นฝูงเลย
ไปมาไปมาอยู่ไหนตี เบาดิตี
อืม เป็นฝูงอยู่ที่จะไปแวะที่นี่
พูดอ่ะ ไงเตียบนี่พูดอ่ะว้าวพูดอ่ะ
ฝูงแล้วนะ
โอ้ยนี่รุ่นนี้รุ่นน้อยนั่น รุ่นน้อยรุ่นกลาง เอาพากันยืนเบิ่งความ ป่ามันหลาย
ใส่สวยใส่สวยเสียตึกใส่น้ำนี่
แต่ไม่มีปัญญา ตกเอา
เออ มับแลนจวด
บ่กินเงี้ยว่ะเป็นอย่างมิจะใส่งามๆนี่พุ่น แปลกว่ะ เดี๋ยวต้องลองสูตรเบานี้แล้ว ก็
มารออยู่ดิเสียมา มารออยู่
ล้มกับเพราะล้มไปเลย คือเราดิมีดึงอยู่ดิ เอาเอา <laughs> ขี่เดียนอยู่คือเอาอยู่ เอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะปลาไปตรงไหนคือส่งดึงอยู่หั่นน่ะ ส่งดึงอยู่ดิส่งดึงอยู่ดิ โอ้เบิ่งลม ตรงไหนก็มีแต่ไม้สวยๆดิ ส่งดึงอยู่ดิ ไม้สวยมากเลย แต่ปลาไม่รู้ว่ามันมีไหมแค่นั้นแหละ นี่เดี๋ยวมันดึงอยู่ดิ ลักษณะมันจะเป็นปลาอย่างไรล่ะ นั่นนั่นนั่นเสียลองมึงดูเสียขึ้นมามึงดูเสีย ฮะ โอ้ยตรวจแล้วก็ นอนลงแม่งแง่งคือเก่าเว้นมี ตรวจว่าบ่ดึงจวดจังไหมมี ตรวจถอยสันแล้วก็ตั้งขึ้นคือเก่าโอ้สิได้จะจักตัวบ่มื้อนี้ กินแต่หาง มันปลาดึง มีปลาตรวจนะ
ปลาก็บอกกลางไง
อ๋อ นายพรานขี้กระตือกทั้งหลาย วันนี้ยังไม่มีผลงานเลย ทั้งวันเลย
ใช่ไปสอบไม้เรา
หาไม้ก็หาหาครับพูด หาไม้ไม้ละสองสามตัวจักบาทหนึ่ง ขึ้นแห้งเดี๋ยวทิศเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ของดี เอาขึ้นลากเข้าไปไหนเหะ ปลาคืออย่างเดียวนี่ โอ้ย นึกว่าปลาดึง เอาขออนุญาตรอเบ็ดน้ำหมูก่อน มันสิมีแนวมาดึงเบ็ดบ่ หมายที่สาม หมายสุดท้ายขายสุดแล้ว หมายมาหมายไม่ค่อยว่ากันคือ หมายสุดท้ายแล้วพี่น้อง คือหมายนี้ถ้าไม่ได้ก็คือกลับบ้านแล้ว เราเลาะมาคักแล้ว เอามาชัวไป เอา ไม่นึกว่าปลาจะเยอะขนาดนี้ โอ้โห จานเปียกได้แล้ว จานเปียกอ่ะ โอ้โห จานเปียกบ่มีผู้ใดว่าให้แก้ได้แล้วเนี่ย เออ
เอาก็หย่อนนี่คุณเดช
มันหายเหมือนแล้ว
เป็นแพ้อยู่นี่ ฮะ
ผู้กิน ร้อนแล้ว
ร้อยคุณไทยเขามาเอาแล้วเขาครัวเก็บเป็นกองอยู่นั่น
จังหวะเนาะแปลกจังหวะ
โอ้โห
ไงนี่อาจารย์เปียก็ธรรมดานี่
บอกให้ไล่เป็ดมาไล่เป็ดมาไล่หนีสิเปียก
บอกว่าให้ไปดักอยู่ห้างวันนั้นว่า
ใส่ ย้อนมึงดู
ปลาคา
อุ้ย
มันบ่ขึ้นมาอยู่แล้วมันมีแต่หวยมา
หาหอยจะปูพ่อได้ลาบ
เห็นตัวเดียว
แต่
นี่หนีว่าแค่มันออกไปโอ้โห แค่แน่มาก
โอเค นับแทงเขานั่นล่ะ
บ่บ่
เขาเป็นแค่เลยสิ
จอดได้ปะ หางขาดแล้วพอจอดเลย ไม่ตอดเลย ได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้วปิ้งเตาถ่านเลยสิ ไม่ปิ้งเตาถ่านเลยเว้ย เออ นั่นกินไล่กันให้มันได้คนในแก้วนี้ ว่าจะบอก บอกกวางบอกไก่จะบอกหลายคนเลย จะได้พวกปิ้งกินก็ตำทั่วเลยวะ ปิ้งเตาถ่านเลยสิเออ
เป็นส่วนใหญ่หลายก้อนนะตัว เป็นไข่ที่นะ
ผมก็ใช่ตรงน้อยตรงไหนนี้ได้ดูสิ
ใช่เพื่อนอะไร
ผมไงผมถือเราก็ถือกับไว้ เอา ไปเก็บแต้มไปเรื่อยครับผม ได้หน่อยได้หลายจะว่ากันหากับเขาแรง หากับเขาแรงกันเด้อ อือเอาเรื่องเสีย โอ้ บ่ธรรมดาเด้ โอ้จะหนีมาหน่อยว่าไงนะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเบ้านี้จะขอรอไปเรื่อยๆครับผมล้มแห้งครับผมมือกล้องงงงางงางมือกล้องจะตกน้ำครับผม เดี๋ยวเขาจะค่อยมาสรุปผลงาน กันตอนสุดท้ายครับผม หลุดโอ้ได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้วมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม โอ้โห บ่ธรรมดาตัวนี้ สวินม่านขาวได้ปิ้งแล้วปิ้งเตาถ่านแซ่บๆกินกับตำบักทั่ว ตำบักหุ่งก็ได้ สุดยอดวะที่นี่ อ่ะเอาน้องติด เดี๋ยวเขาจะไปง่ายไปอยู่ใกล้ๆกันเอาถุงไปหุ่นพ่อว่าผีเดียนไปหุ่นครับผม นึกว่าพ่ได้มาอีกครับผม ว่าเบ็ดเบ้านี่มันรอได้ไกลอยู่ครับผม ไป เอาถุงไปเลยเสียไปแซ่หุ่นเดี๋ยวเขาไปหุ่นละ เอาถุงไปน้ำ วันนั้นว่ามาคัดใส่ดิ ถ้าถ้าสิปิ้งกับบ่มีอยู่ เออ แต่ละคนคำคุยอยู่ฝ่าเลย เออ
นั่นหมดเข้าแล้ว
โอ้ หมดปัญญาแล้วแต่ละคนมื้อนี้ปลาบ่กินเบ็ดเลย ปลาไม่กินเหยื่อเลย
มาไงนี่เลย อะไรนี่
เอามาโซ่พี่โซ่น้องเนี่ย เอาอย่างมาโซ่ตี เสียงฟ้าตี ฝนก็สิตกเพราะฝน ปลากับบ่ทันได้พอปิงมื้อนี้จังแม่นบ่หมานคักซะ ทีมงานขี้กระตอกขี้กระตึก ได้จักตัวละ ดูผลงานสิ
โอ้ยยังอยู่ของอยู่อะไร
อายแค่หยังเอาความจริงมาเฮ็ดหล่นตัวเฮาไง โอ้ย ได้ทั้งหมดห้าแต้มครับผม
เดี๋ยวจะเข้า
ตั้งแต่เช้า ได้หาแต้มมีอยู่ สี่คน ได้พูดละปน เอา เอาเสียมาสวนดูเสีย
โอ้ผู้เดียว
เสีย เสีย เอามาสวนดู
งานนี้
เอาเลย
เออ
พูดอะพูดอะพูดอะเออเนี่ยมันสิไปใส่มันสิไปใส่ มันสิไปใส่ เห็นไหม เออ มันสิได้ก็ได้ง่ายๆสิตัว มันจะไปไหนรอด
ขอน้ำออกมา
โยนมา ว้าหาแล้วหนึ่งแต้ม มาแล้วหนึ่งแต้มจะได้ปิ้งแล้วนี่ มาเรื่อยๆ
เคยได้แค่ตัวนั่งสี่นาที
<laughs> ขนาดเจ้าตะปากกายังไม่มีปัญญาเลยครับผม หกแต้มแล้ววันนี้ โอ้มาตั้งแต่ตีสี่ ได้หกแต้ม ถือว่าโชคหมานอยู่มั้นี่ เอาตกไปเรื่อยค่อยมาสรุปผลงาน ฮะ เอาบ้านละฝนตกละ กับไม้ใต้สะพานเขียว <laughs> กับทีมงานขี่ข้านขั้วครับผมบอกไปหลาย จานเปียกว่าขี่ข้านขั้ว เมื่อไรก็ขั้วตะป่า ข้าวขี่ข้านขั้วบ่เอาหลายมาสั่น เอา มือบ่หมานเด้พี่น้อง ประมาณเจ็ดแปดตัวนี่แหละ สิบฮอดบ่
บ่ถึง
<laughs> ทีมงานขี่กระตือครับผมเอาเอาบ้านก็ฝนตกได้ประมาณ มาถึงสิบตัวครับผม เดี๋ยวเขาไปปิ้งกินกับตำตัวอยู่ดีไม่แห้งสู่กุศล บ๊ายบาย สวัสดีครับ